ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ lifestyle by somsa จะมาแชร์วิธี แต่งกระเป๋านะคะ วิธีแต่งวิธีหาผ้ามาต่อนะคะ ว่าช่างซ่าทำยังไงให้ ลูกค้านะคะ อย่างสมมุติว่า มันจะมีนะคะไอ้กระเป๋า นะคะ ส่วนเนี้ย เขาจะขาดไปนะคะ ที่เขามาแต่ง แต่ช่างซ่าได้ ลด เอาส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้ส่วนกระเป๋าเนี่ยค่ะ เลาะตรงนี้ออกนะคะ แล้วดึงออกมาค่ะ ดึงให้อยู่สภาพเดิมนี่แหละ ทีนี้ให้เราขยับออกมาค่ะ เราจะเอาส่วนนี้กี่นิ้วช่างซ่าเอามา5 นิ้วนะคะ เห็นไหมพอช่างซ่าขยับพอแกะตรงนี้ออกนะคะ สายตัวนี้จะเลื่อนได้นะคะ ให้เราเอาเลื่อนเอาจำนวนที่เราจะมาทำสายใหม่ให้ลูกค้านะคะ เห็นไหมคือสายเนี้ยมันขาดมันลุ่ยไปนะคะ แต่ทีนี้เราหาเทคนิค DIY ทำยังไงกระเป๋าลูกค้าจะ original ค่ะ สมมุติว่าเราไม่มีสีน้ำตาลของเขาดั้งเดิมอะค่ะ ให้เราหาอะไหล่เพื่อจะมาแต่งให้เขาให้มัน คือหาวัสดุนะคะ เพราะว่ายังไงทางร้านเราก็ไม่มีค่ะ เนี่ยค่ะที่เหมือนกันนะคะ เราก็มาขอเลื่อนตรงนี้ค่ะ แกะออกแล้วก็เลื่อนเอาเท่าที่เราจะเอาช่างซ่าเอาออกมา5 นิ้วเนี่ยช่างซ่าก็มาใส่นี่ให้เขา นะคะ วิธีแล้วก็เย็บตรงนี้คืนสภาพเดิมที่เราแกะออกยังไงให้เราจำสภาพที่เราแกะก็พอนะคะ นั่นแหละ ปึ๊บเสร็จแล้วเราก็จะ มาดูกระเป๋า เห็นไหมคะ กระเป๋าตรงนี้ซิปแตก เนี่ยช่างซ่าได้เปิดตรงนี้หน่อยนึงนะคะ ไม่ต้องเลาะถ้าฟันเขาดี 100% อยู่นะคะ ฟันเขาอ่ะ ทีนี้เรามีหัวซิปเราก็มาใส่หัวซิปให้เขาค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมปึ๊บนี่ เห็นไหมคะปึ๊บนี่ เดี๋ยวนะคะ วิธีแต่งกระเป๋าสุดโปรดของลูกค้านะคะ ให้เราหา อะไรนะเขาเรียกอะ ให้หาความ original ของเขาคืนให้เขาอะค่ะ ถ้าเป็นไปได้ นะคะ อันนี้เทคนิค DIY จากช่างซ่านะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยถ้าซิปของเขาดี เห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมโอ้ย ปึ๊บนี่ เห็นไหมคะ เนี่ยช่างซ่าจะใส่ให้ดูอีกทีนึงก็ได้ค่ะ ใส่ใหม่ให้ดูอีกทีนึงนะคะ ช้าๆ อย่าลืมนะคะ สายสามารถไปหยิบตรงข้างบนนั้นได้นะคะ ตรงที่เขาเลื่อนได้อะค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ ได้สีเดียวกันแบบเดียวกันไม่หลอกตานะคะ เก่าก็เก่าเหมือนกันนะคะ งาน original เนาะ งานDIY เห็นไหมคะ แต่สังเกตไอ้ให้ก้นเนี้ยเขาเท่ากันนะคะ แล้วก็ บึ๊บมาเนี่ยเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ย แล้วเราก็เอาตรงนี้บึ๊บ เห็นไหมคะ เอายัดเข้าไปที่เราเจาะออกมาหน่อยนึงอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเปิดข้างในนะคะ บึ๊บ ถ้าข้างในเขาไม่เย็บติดนะคะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ เสร็จแล้วให้เรากลับด้านในมานะคะ เนี่ยด้านในบึ๊บนี่อย่างนี้นะคะ อย่าไปโดนอะไรนะคะ พวกฟันซิป อย่าไปโดนอะไรนะคะ ให้เราดูดีๆว่าข้างในเราโดนอะไรไหม บึ๊บ นี่ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ก็คืออันเสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนซิปให้ กระเป๋าคุณลูกค้าค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เก่าก็แก้ได้ให้ลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ อย่าให้โดนอะไรนะคะ สิ่งที่เราเย็บมาน่ะ เห็นไหม เนี่ย แล้วก็ ปิด บึ๊บ นี่ เสร็จแล้วก็ เห็นไหมคะ อันนี้คือสภาพที่เปลี่ยนไป เราเจาะแค่นี้พอนะคะ กระเป๋าหนังตัวนี้เจาะแค่ตรงนี้หน่อยเดียว อย่างที่ซังซ่าทำให้ดูล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้ถ้าแก้ไขตรงสายนี้หลุด นะคะ เนี่ยเห็นรอยที่ช่างซ่าแกะออกมาไหมคะมันจะมีรอยเย็บเดิมของเขาอ่ะช่างซ่า เลื่อนตรงนี้ออกมาค่ะ ว่าจะเอากี่นิ้วกี่นิ้วแล้วเราก็เอาพอเอาเสร็จแล้วเราก็เย็บติดคืนนะคะสภาพเดิมนะคะ แล้วพยายามอย่าให้สายบิดนะคะ ให้ไปทางเดียวกันกับกระเป๋านะคะ นะคะ เห็นไหมนะคะ ง่ายเลยได้กระเป๋าใหม่ได้เปลี่ยนในนี้ให้ลูกค้าด้วย ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to next clip นะคะ